ประวัติความเป็นมาของวงเวียนตาคลี พระสังทองทรงม้าตีคลี อนุสาวรีย์ที่อยู่คู่กับคนตาคลีมาช้านาน เกิดจากความคิดริเริ่มของอดีตสสธีรวัฒน์ที่อยากสร้างสัญลักษณ์ของเมืองตาคลีขึ้นมา โดยตั้งงบประมาณไว้ที่ 500,000 บาท พอได้งบประมาณมาก็ประสานทางท้องถิ่นเพื่อขอนำพระสังทองตีคลีมาตั้งไว้บริเวณวงเวียน หลังสถานีรถไฟ นายกเพลินพิศได้เล็งเห็นว่าน่าจะขอนำตีคลีที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองตาคลีมาประดิษฐานไว้ตั้งบริเวณวงเวียนตาคลีแห่งนี้ค่ะ วิถีชีวิตของคนในชุมชนวงเวียนตาคลีนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะทำการค้าขายนะคะ เปิดร้านอาหารบ้าง ร้านข้าวของเครื่องใช้บ้าง ร้านเสริมสวย ร้านน้ำนะคะ สถานที่สำคัญที่แรกในวงเวียนตาคลีนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับสถานที่แห่งนี้คือถนนคนเดินนะคะ จะมีเฉพาะเสาร์เว้นเสาร์เท่านั้น มีของขายให้เลือกเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นของกินเสื้อผ้าหรือข้าวของเครื่องใช้ค่ะ สถานที่สำคัญสถานที่สองนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยเหมือนกันค่ะ จุดเช็คอินของวงเวียนตาคลีเลย คืออนุสาวรีย์พระสังทองทรงม้าตีคลีค่ะ ซึ่งมีความสำคัญกับคนตาคลีอย่างมาก คนในพื้นที่บางส่วนก็นิยมเคารพนับถือกราบไหว้กัน แล้วก็มีมาขอพรเรื่อยๆค่ะ สถานที่ที่ 3 เป็นสถานที่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ สถานีรถไฟบ้านตาคลี สถานที่แห่งนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 เคยได้เสด็จพระราชดำเนินมาสถานที่แห่งนี้ และสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่เก่าแก่มากทีเดียวเลยล่ะค่ะ และต่อมานะคะ สถานที่สำคัญสถานที่ที่ 4 นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะกับสายกินค่ะ ร้านตำนานความอร่อยร้านเด็ดร้านดังย่านตาคลีนะคะ สถานที่แห่งนี้คือร้านหอยทองนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่สำคัญสถานที่ที่ 5 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมเมืองตาคลีนั่นเองค่ะ ซึ่งสายมูพลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ คนในตาคลีบางส่วนนะคะ ก็นิยมกราบไหว้นับถือกันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะว่าคนตาคลีบางส่วนเนี่ยเป็นเชื้อสายจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งคนบางส่วนก็จะนิยมมาขอพรกราบไหว้กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ตลาดดวงนิมิตตาคลี เป็นตลาดที่มีชื่อเสียงในอำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ตลาดดวงนิมิตตาคลีตั้งอยู่ใจกลางเมืองตาคลี ใกล้สถานีรถไฟบ้านตาคลี คนในพื้นที่หรือนักท่องเที่ยวสามารถมาซื้อของที่จำเป็นหรือของที่ระลึกได้
สถานที่สำคัญสถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ สถานที่ที่ 8 นั่นก็คือโรงหนังวัฒนานั่นเองค่ะ ใครที่อยู่ตาคลีมานานแล้วไม่มีที่จะไม่รู้จักนะคะ โรงหนังวัฒนาเมื่อก่อนเป็นสถานที่ที่โด่งดังเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทุกคนในตาคลีได้แห่แหนมาเพื่อมาดูหนังในโรงหนังวัฒนาเลยค่ะ แต่ปัจจุบันนั้นโรงหนังวัฒนาแห่งนี้นะคะ ได้ถูกทุบร้างแล้วกลายเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลง จากอดีตจนถึงปัจจุบันในวงเวียนตาคลีนั้น ได้เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างอย่างมากเลยนะคะ ทั้งบ้านเรือนทั้งการใช้ชีวิต ก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจากบ้านไม้ก็กลายเป็นบ้านปูน กลายเป็นตึกแถวค่ะ สถานที่สำคัญนะคะ และก็สถานที่เที่ยวในวงเวียนตาคลียังมีเยอะแยะมากมายนะคะ ที่หลายคนยังไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยไปนะคะ ลองไปกันดูนะคะ ก็ตอนนี้จบแล้วนะคะกับเรื่องสาระ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในวงเวียนตาคลีกันเลยค่ะ